สวัสดีครับวันนี้ผมจะให้มาเบิ่งพื้นที่การเลี้ยงไก่ของผมนะครับ ว่าเลี้ยงเป็นจั่งใด เบิ่งไว้ครับ นี่ไก่ประมาณอายุประมาณ2 เดือนกว่านะครับไก่น้อย ลูกเพาะไก่ก๋อย นี่คือหัวอาหารที่ผมใส่ครับ อันนี้เบอร์ใหญ่เนี่ยให้2 เดือนกินครับ อันนี้อาหารไก่ไป อันนั้นของแหลมทองครับ ผมเลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์แบบนี้นะครับ เบิ่งได้ นี่ไก่รุ่นประมาณใกล้เดือนหนึ่งแล้วครับ ประมาณ20 กว่าโต เลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์นะ ใส่ไฟตลอดเวลา อันนี้ประมาณ16 โตนะ รุ่นประมาณเดือนหนึ่ง เบิ่งนี่สุดน้อย สุดใหญ่ สุดหนึ่งที่โตนะ ตาย นี่รุ่นใหญ่แล้วครับ ไก่ก๋อยผมพัฒนาสายพันธุ์ก๋อยครับ แม่ส่วนมากจะเป็นสายปานนะครับ พ่อนี่เป็นก๋อยตราดร้อยครับ